กสทช ได้หารือร่วมกับ Apple และ LINE นะครับ เพื่อเดินหน้าระบบ cell broadcast เตือนภัยประชาชนครับนายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลรักษาการแทนเลขาธิการกสทช ได้บอกว่าสำนักงานกสทช นั้นได้เชิญบริษัท Apple เพื่อเข้าหารือแนวทางการปลดล็อกระบบเพื่อสนับสนุนการใช้งาน cell broadcast รวมทั้งก็ได้เชิญบริษัท LINE Thailand นะครับมาร่วมหารือถึงแนวทางการส่งข้อความสั้นเพื่อเตือนภัยผ่านทางช่องทาง LINE นะครับและก็จะมีการทดสอบระบบ cell broadcast กับผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ต่อไปด้วยครับซึ่งหากกระบวนการ SMS นั้นมีข้อจำกัดทางเทคนิคในเรื่องของจำนวนการส่งและไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแจ้งเตือนภัยทางสำนักงานกสทช ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับที่จะหาแนวทางอื่นมาแก้ปัญหาจึงขอให้ประชาชนเชื่อมั่นนะครับว่าหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องทุกแห่งได้มีความพยายามร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานให้สามารถรองรับวิกฤตการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ